一部春秋事，千年古城泪，成败难长久，兴亡在转瞬间。总在茶以后啊，功与后人说，多少心酸话因果。百战九河山，古来功难成。江山几许残，荒山从是何年？文章写不尽，悠悠沧桑事。悲欢岁月尽无情。长江长千里，黄河水不停。江山依旧，人事已非，只剩古月照今生。莫负古圣贤，笑里嘲英雄，再造一个辉煌的汉江河堂主。百战九河山，古来功南水，江山几聚散，黄生从是何年？文章写不尽，悠悠沧桑事，悲欢岁月尽无情。长江长千里，黄河水不停。江山依旧，人事已非，只身赴约照京城。我不顾身险，笑里朝英雄，再造一个辉煌的汉江河堂主。长江长千里，黄河水不停。江山依旧，人事已非，只身赴约照京城。我不顾身险，笑里朝英雄，再造一个辉煌的汉江河堂主，再造一个辉煌的汉江河堂主。
ในเวลานั้นสานุศิษย์ต่างทำความเคารพและแยกย้ายกันกลับนะครับ ออกจากที่ประชุมจนกระทั่งเดือนเจ็ดวันที่แปด <coughs> ถ้าพระธรรมจารย์ได้กล่าวกับสานุศิษย์ว่าอาตมาอยากกลับซินโจเจ้าทั้งหลายจงรีบเตรียมเรือไปด้วยเถิดให้ด้วยเถิดทีนี้เหล่าสานุศิษย์ทั้งหลายเนี่ยพอได้ฟังแบบนี้ปุ๊บโอ้โหก็เศร้าสโลกเลยลบเล้าหนักเลยบอกว่าท่านอาจารย์ท่าน อย่าเพิ่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น ทีนี้ท่านก็เลยบอกว่าปวงพุทธะ ที่เสด็จลงสู่โลกใบนี้สุดท้ายก็ต้องนิพพานในที่สุด ไม่มีใครที่มาแล้วไม่ไปหรอกยังไงยังไงก็ต้องกลับอยู่ดีมีมาก็ต้องมีไปนี่เป็นธรรมชาติ จริงไหมครับทุกท่านเวลาที่มีคนที่เรารักอ่ะ แล้วเขาจะต้องจากไปอ่ะทุกท่านจะ จะจะร้องโหร้องโฮเศร้าโศกเสียใจไหม แล้วถึงขนาดที่ว่าวางไม่ลงแล้วก็ตรอมใจ จนเจ็บไข้ได้ป่วย หรือเปล่าครับ เมื่อไม่นานนี้มันมีเรื่องที่อาจจะบางคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นรักอมตะเนาะ ก็คือมีคุณลุงอยู่คนหนึ่ง เอาศพของภรรยาของตัวเองเนี่ยเฝ้าศพของภรรยายี่สิบเอ็ดปี ซึ่งแน่นอนครับอันนี้น่าชื่นชมตรงที่ว่ารักของเขามั่นคง ถูกไหมครับแต่ถ้ามองในอีกแง่หนึ่งเอามองแบบทางธรรมนะ นี่ก็คือเป็นเรื่องของการที่ ความผูกพันที่มันวางไม่ลง จริงหรือเปล่าฮะ ซึ่งอะไรที่มันวางไม่ลงก็คือทุกข์ เมื่อเป็นทุกข์ ทุกข์คือศัตรูของธรรม จริงหรือเปล่าครับดังนั้นถ้าหากว่าเราอยากให้ธรรมเจริญงอกงามเราก็ต้องกำจัดทุกข์ และจะกำจัดทุกข์ก็ต้องไม่มีความยึดมั่นถือมั่น ความผูกพันก็คือความรักประเภทหนึ่งรักโลภโกรธหลง ความผูกพัน แน่นอนทุกท่านอย่าไปเข้าใจสุดขั้วถ้าอย่างนั้นก็ไม่ผูกพัน แบบเชิงแบบไม่มีน้ำจิตน้ำใจอันนั้นไม่ใช่ คนละความหมายกันถ้าเราบอกว่าเฮ้ยไม่มีผูกพันเราก็ตัดเลยไม่ต้องมีเยื่อใยไม่ใช่หมายถึงอย่างนั้น การ ไม่ผูกพันนั่นคือเป็นความรักอันยิ่งใหญ่ คืออะไรครับมันคือมหาเมตตามหากรุณาถ้าจะเปรียบให้เห็นภาพหน่อยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเอาไปคิดในทางมิจฉาทิฏฐิอย่างเช่นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านตัดความผูกพันไปแล้วยัง ก็ดูสิครับว่าที่ท่านเจอภรรยาของท่านเนี่ย ทุกครั้งแรกที่ท่านเสด็จไปเมืองกบิลพัสท่านเจอบิดาของท่านโอ้โหคิดถึงมากเลยพระบิดาไม่ได้เจอกันเป็นสิบปีร้องไห้ฟูมฟาย โอ้โหภรรยาลูกของฉันพระราหุล มีอย่างนี้ไหม เออดูเหมือนไม่มีเยื่อใยแต่ท่านก็ไม่มีเยื่อใยน้ำจิตน้ำใจกับ กับทุกคนหรือเปล่าก็ไม่ใช่ ก็ไม่ใช่กลับยังคงยังไงครับแสดงความรักความเมตตาอย่างที่สุด ดังนั้นที่บอกว่าไร้เยื่อใยผูกพันของพระอริยะกับไร้เยื่อใยผูกพันของปุถุชนเนี่ยไม่เหมือนกัน ไร้เยื่อใยผูกพันของพุทธะคือผู้ที่ตัดบ่วงแห่งกิเลสตัณหาไปแล้วแต่ไอ้พวกที่ไร้เยื่อใยผูกพันของปุถุชนนั้นคือเป็นคนที่โหดเหี้ยมทารุณไร้น้ำจิตน้ำใจเห็นแก่ตัวอย่างที่สุดมันไม่เหมือนกัน แยกความแตกต่างนี้ได้หรือเปล่า เนาะ ทีนี้ลูกศิษย์ทั้งหลายเนี่ยต่างก็ยังไงครับลบเล้าหนักมากท่านก็บอกว่าพุทธะลงสู่โลกใบนี้สุดท้ายก็ต้องนิพพานมีมาก็ต้องมีไปนี่เป็นเรื่องธรรมชาติและสังขารของอาตมา ท่านบอกว่าสุดท้ายมันก็ต้องฝังไปอยู่ดี จะทำให้ท่านยืนยงอยู่ยงคงกระพันในโลกนี้มันเป็นไปได้ไหม มันเป็นไปไม่ได้หรอกสังขารเนี่ยดินน้ำลมไฟอ่ะ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟมันใช้ไปเรื่อยๆมันต้องพัง ถ้าไม่พังคนก็ไม่แก่ก็ไม่ตายอะสิหนังอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นเนี่ยในโลกนี้ก็คงจะแบบคนล้นโลกไปหมดแล้วอะเพราะมันไม่มีวันตายเป็นไปได้ไหม มีเกิดก็ต้องมีตาย เมล็ดข้าวทุกท่านกิน ใช่ไหมครับเอาไปปลูกมันก็งอกขึ้นมา แล้วเราก็กินบางส่วนก็ ตายไปแล้วก็ลงเมล็ดมันก็เกิดขึ้นมามันถึงจะมีเมล็ดข้าวอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าหากว่ามันเกิดแล้วไม่มีวันตายเลย ทุกท่านลองนึกภาพดูซิว่ามันจะเป็นยังไง เมล็ดข้าวเกิดแล้วไม่มีวันตายเลยจะเป็นยังไง นึกภาพไม่ออกเลยนะมันจะเป็นยังไง มนุษย์ก็เหมือนกันนะมันเป็นเรื่องธรรมชาติมีเกิดก็ต้องมีตาย ใช่ไหม ท่านก็เลยบอกว่าอย่าไปยึดมั่นถือมั่นเลยเอาละเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วทุกคนก็บอกว่า ท่านอาจารย์ท่านไปเมืองซินโจวไม่ว่าจะช้าจะเร็วยังไงก็กลับมาที่นี่ด้วยนะซินโจวคือที่ไหน ซินโจวก็คือวัดกัวเอินนั่นแหละ วัดกัวเอินอยู่ที่เมืองซินโจวปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่าซินซิงจังหวัดซินซิงนะครับที่มณฑลกวางตุ้งในอดีตสมัยนั้นเขาเรียกว่าวัดเมืองซินโจว ท่านก็บอกว่าใบไม้ที่โรยลงมา ใบไม้ที่มันอยู่บนต้น มันเขียวและมันก็จะต้องเหี่ยวพอเหี่ยวปุ๊บใบไม้ก็ปลิดปลิวร่วงโรย มันก็ต้องลงสู่ผืนดิน แล้วถามว่าใบไม้พวกนี้เดิมมาจากไหน เดิมก็มาจากดิน จริงหรือเปล่าแล้วก็ขึ้นไปเป็นใบไม้และเมื่อมันตายไปมันก็ลงมาก็กลับสู่ดิน ท่านกำลังเปรียบว่าทุกคนยังไงก็ต้องตายตายแล้วก็ต้องกลับคืนสู่ต้นรากของมันมาจากไหนก็กลับไปที่นั่นดินน้ำลมไฟของเราสุดท้ายก็ต้องลงคืนสู่ดินใช่ไหม ร่างกายของเราใช่หรือเปล่าครับ เอาละ ท่านก็บอกว่าการที่อาตมาได้มาในครั้งนี้ ท่านยังบอกนะ ไม่ได้เทศนาธรรมเลยนะ สุดท้ายคนเราก็ต้องตายแล้วท่านบอกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาท่านไม่เคยเทศนาธรรมเลยนะ ทุกท่านครับ ถ้ามีอัตตา ก็จะยึดว่านี่คือผลงาน นี่คือฝีมือ แต่ถ้าไม่มีอัตตา เขาก็จะไม่ยึดผลงานไม่คิดว่านี่คือฝีมือ ไม่ใช่เป็นฝีมือที่ฉันทำ ทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณฟ้าขอบคุณ ทุกๆคนนี่เป็นผลงานของทุกคนไม่ใช่ของฉัน ตัวท่านเว่ยหล่างเองเห็นไหมท่านยังบอกว่าทั้งหมดตลอดเวลาที่ท่านทำมาตั้งเยอะแยะ อบรมสานุศิษย์มาตั้งมากมายท่านบอกว่าท่าน ไม่ได้ทำเลย พระพุทธองค์ท่านก็พูดอย่างนี้ท่านก็บอกว่าตถาคตไม่ได้เทศนาธรรม ถ้าใครบอกว่าตถาคตเทศนาธรรมคนนี้กล่าวร้ายพระพุทธ ใช่ไหมครับแล้วนับภาษาอะไรกับเรา เราจะมาบอกว่านี่คือฝีมือฉันนี่คือฝีมือฉันไม่ได้นี่คือญาติธรรมของฉันนี่คือ สถานธรรมที่ฉันสร้างนี่คือคนที่ฉันส่งเสริมนี่คือเงินที่ฉันบริจาค ไอ้คำว่าฉัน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 นี่แหละคืออะไร อัตตาทั้งสิ้น เพราะนั้นทำแล้วไม่ยึดผลงาน เหมือนดั่งฟ้าฟ้าสร้างทุกอย่างฟ้าไม่เคยครอบครองเลยมีแต่มนุษย์แต่แย่งกันแทบตายอันนี้ที่ดินของฉันอันนี้ต้นไม้ของฉันนี่คือนี่อันนี้ของฉันนี่คือของฉัน ทั้งหมดนี้คือฟ้าดินเป็นคนสร้างฟ้าดินเคยมาแย่งกับเราไหม ไม่มี ดังนั้น เราทำอะไรไปแล้วต้องอย่ายึดว่านี่คือของฉันนี่คือของฉันตัวท่านเว่ยหล่างเองท่านก็ยังบอกว่า ตั้งแต่ต้นจนปลายสุดท้ายนี้ท่านไม่ได้เทศนาธรรมใดๆและสาธุชนก็ถามต่อไป แล้วสัทธรรมจักสุ คันเนี่ยสัทธรรมจักสุคันเนี่ย อันนี้จะมอบให้แก่ผู้ใด สัทธรรมจักสุคันหรือจักสุคับเนี่ย คับหรือคันในความหมายคือเดียวกัน คันที่เราคันหรือคับเนี่ยที่หมายถึงท้องอ่ะ ตั้งครรภ์ ปัจจุบันนี้จะใช้คำว่าตั้งครรภ์ก็คือตั้งท้อง ท้องที่ว่านี้เนี่ยมันไม่ใช่หมายถึงท้องที่มนุษย์เราเข้าใจ ครรภ์หรือว่าคับนี้เนี่ยหมายถึงอะไรครับที่เก็บที่ซ่อน ที่เก็บเอาไว้ดังนั้นจากสัทธรรมจักสุคันจึงหมายถึงเป็นที่อยู่แห่งดวงตาแห่งธรรม เข้าใจไหมครับนี่คือเป็นหนทางแห่งการหลุดพ้นแต่ณที่นี้ พูดถึงเรื่องอะไรครับองค์การสวรรค์องค์การแห่งฟ้าท่านจึงบอกว่าสัทธรรมจักสุคันนี้ ต่อจากนี้จะให้แก่ผู้ใด เพราะว่าทุกคนอยากรู้จริงๆเมื่อก่อนองค์ที่ห้าไปองค์ที่หกตอนนี้องค์ที่หกเนี่ยจะให้กับใครลูกศิษย์อยากรู้ แล้วใครๆก็อยากได้ใช่ไหมครับท่านก็จะตอบว่ายังไงครับ ท่านบอกว่า ใครมีธรรมก็จะได้ ถ้าไม่บอกว่าใครเป็นผู้รับ จำได้ไหมเมื่อก่อนนี้เนี่ยองค์ที่ห้า พอบอกว่า บาตรและจีวรให้กับฮุ่ยเหนิงแล้วเนี่ยท่านเกือบตาย จริงไหมจริงไหมครับคนมาแย่งกับท่านใหญ่เลยท่านเกือบตาย ดังนั้นท่านจึงได้รับสนองจากคำสอนของโบราณอาจารย์บูรพาจารย์บอกว่าบาตรและจีวรนี้เป็นภัย เป็นภัยต่อจากนี้ไม่ให้ส่งมอบต่อไป จำได้ไหมครับที่ท่านพูดเอาไว้อย่างนี้ตอนนั้นทุกคนก็ถามว่าสัจธรรมจักษุคันนี้เนี่ยจะมอบให้แก่ผู้ใดท่านก็บอกว่าผู้ใดทรงธรรมจักได้รับผู้ใดไม่ยึด ก็จะได้เข้าใจเนาะ ไม่ได้บอกตรงๆว่าเป็นใครแต่จริงๆท่านมอบไว้แล้วยังมอบไว้แล้วแต่ไม่บอกว่าเป็นใครเอาละต่อจากนี้จะมีภัยหรือไม่ ท่านก็บอกว่าหลังจากอาตมาดับขันธ์นิพพานไป ห้าหก ปี จะมีคนหนึ่งมาตัดศีรษะของอาตมาจงฟังคำพยากรณ์ของอาตมาเถิดท่านบอกว่าอันศีละนำบูชาประนดไหว้เรื่องปากท้องหิวกระหายต้องอิ่มหนำภัยแห่งมันที่ประสบเป็นเคราะห์กรรมหยางหลิ่วนั้นอยู่ประจำเป็นขุนนาง ทุกท่านรู้ไหมครับว่าตัวองค์ของท่านเนี่ยร่างของท่านนี้เนี่ยเป็นพระธาตุทั้งองค์ เป็นพระธาตุทั้งองค์ คือทำไมต้องบอกว่าเป็นพระธาตุทั้งองค์ แข็งทั้งทั้งร่างกายเลย ปกติเราบอกว่าพระธาตุคือเผาแล้วเป็นพระธาตุใช่ไหมครับนี่คือทั้งองค์ทั้งร่างของท่านเลย ท่าน หลับจากไปในปางสมาธิแล้วอยู่ยังไงท่านั้นก็ท่านั้นแล้วไม่เน่าร่างของท่าน ครบทุกประการ เป็นพระธาตุทั้งองค์ ทีนี้ ท่านก็ รู้แล้วว่าในอนาคตเนี่ยมีคนเนี่ย ก็อยากจะเอาตัวท่านเนี่ยไปบูชาแต่ว่า ไม่ใช่เอาไปทั้งองค์แต่ว่าจะตัดศีรษะไปนะครับท่านก็เลยบอกว่าจะมีคนมาตัดศีรษะของเราท่านก็พูดเป็นพยากรณ์ท่านไม่บอกตรงๆท่านบอกว่าอะไรครับอันศีละนำบูชาประนดไหว้ท่านบอกว่ามีคนเนี่ยอยากจะเอาหัวเนี่ยไปบูชา เรื่องปากท้องหิวกระหายต้องอิ่มหนำเอ๊ะแล้วมันเกี่ยวอะไรอ่ะ บูชาปากท้องหิวกระหายต้องอิ่มหนำหมายความว่าอะไรหนอภัยแห่งมัน มันภัยของมัน คืออะไรเนี่ย เรื่องเกิดขึ้นแล้วถึงจะรู้นะ ภัยแห่งมันที่ประสบนั้นมาเป็นเคราะห์กรรม และหยางหลิ่วนั้นอยู่ประจำเป็นขุนนางหยางหลิ่วคืออะไรเป็นขุนนางคือใครอ๋อผ่านไปห้าหกปีถึงได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น คืออย่างนี้ พอหลังจากที่ท่านพยากรณ์แบบนี้แล้วเนี่ย เรื่องราวจึงได้ปรากฏก็คือว่า มันก็คือของบุคคลคนหนึ่งชื่อว่าจังจิ้งมัน จังจิ้งมันนี้เนี่ยคือก็ฐานะยากจนแล้วมีเศรษฐีคนหนึ่งเนี่ยเขาอยากได้ศีรษะของท่านฮุ่ยเหนิงไปบูชาอุ้ยของศักดิ์สิทธิ์นี่ก็เลยจ้างคนที่ชื่อจังจิ้งมันนะซึ่งฐานะก็ยากจนแล้วเขาก็รับปากซึ่งจริงๆเขาก็รู้ว่ามันไม่ดีแต่ว่า ได้เงินแล้วมาเลี้ยงดูแม่เนี่ยมันเป็นเรื่องจำเป็นเป็นเรื่องปากท้องอ่ะเห็นไหมตรงนี้ภัยแห่งมันที่ประสบเป็นเคราะห์กรรมมันอาจจะเป็นเคราะห์กรรมของท่านน่ะ ท่านก็รู้ว่ามันเป็นกรรมผูกกรรมผูกเวรอะไรกันมามันเป็นเคราะห์กรรมภัยนี้แหละเกิดขึ้นแล้วแล้วอันเนี้ยคือเรื่องปากท้องที่ หิวกระหายต้องอิ่มหนำเพราะเขาจะเอาเงินค่าจ้างนี้ไปเลี้ยงดูมารดาดังนั้นจึงรับปากจะไปตัดศีรษะ ของท่านเว่ยหลางเอามาให้กับเศรษฐีคนนี้ แล้วปรากฏว่ามันตัดได้สำเร็จไหม ไม่สำเร็จครับเพราะอะไรครับเพราะว่าลูกศิษย์เนี่ยพอได้ฟังคำพยากรณ์แบบนี้ มันเดาไม่ออกว่าคืออะไรแต่รู้ว่าแน่นอนต้องมีการตัดหัวแน่นอนแหละก็เลยเอาเหล็กมาหุ้มคอเอาไว้แล้วจังจิ้งมันฟันฟันโดนเหล็กก็ฟันไม่เข้าแล้วสุดท้ายทุกคนก็จับได้แล้วพอจับแล้วมีขุนนางเนี่ยมาตัดสินคดีขุนนางคนหนึ่งคือแซ่หยางอีกคนหนึ่งแซ่หลิวนะครับถึงบอกว่าหยางหลิวนั้นอยู่ประจำเป็นขุนนาง นี่คือเป็นคำพยากรณ์ของท่าน เอาละท่านยังได้กล่าวต่อไปท่านบอกว่าหลังจากอาตมานิพพานไปเจ็ดสิบปี จะมีพระโพธิสัตว์สองพระองค์เสด็จมาจากแดนบูรพาองค์หนึ่งเป็นคฤหัสถ์อีกองค์หนึ่งเป็นบรรพชิตซึ่งทั้งสองพระองค์ จะประกาศธรรมและสืบสานธรรมประสงค์แห่งสำนักเราจนรุ่งเรืองอีกยังสร้างวัดวาอารามจนรุ่งโรจน์เพื่อเป็นการประกาศพงศาแห่งธรรมสู่ความชัชวาล ท่านพูดถึงพระโพธิสัตว์สององค์คนหนึ่งเป็นคฤหัสถ์องค์หนึ่งเป็นบรรพชิตแน่นอนครับองค์หนึ่งนี้คือใคร บรรพจารย์หมา บรรพจารย์หมา ซึ่งบรรพจารย์หมานี้เนี่ยคือ เป็นลูกศิษย์ของ ลูกศิษย์ของ เว่ยหลังอีกทีนึง ดังนั้นถึงบอกว่า หกเจ็ดสิบ ปีให้หลัง องค์หนึ่งคือเป็นสายบรรพชิต แล้วอีกองค์หนึ่งคือเป็นพระบรรพจารย์ป่ายนะครับนี่คือเป็นสายคฤหัสถ์แล้วก็คฤหัสถ์นี้ก็สืบทอดสู่ครัวเรือนแล้วนับแต่นั้นเป็นต้นมาก็คือพงศาธรรมเริ่มเข้าสู่ครัวเรือนแล้ว นี่คือพระโพธิสัตว์สองพระองค์ ทุกคนก็ได้ถามต่อไป ว่า มิทราบว่านับแต่พระพุทธเจ้าพระองค์แรกที่เสด็จสู่โลกใบนี้ได้มีการสืบทอดมากี่ชั่วคนแล้วขอให้อาจารย์ได้โปรดให้ความกระจ่างด้วยเถิดพระอาจารย์ท่านก็ตอบว่าพระพุทธเจ้าที่เสด็จสู่โลกใบนี้นั้นเป็นจำนวนมากมายสุดจะนับได้แต่จะกล่าวจากเจ็ดพระพุทธาเป็นการเริ่มต้น เจ็ดพระพุทธาเมื่ออารัมมกรกัปก็คือกัปครั้งที่แล้วมีชื่อว่าอารัมมกรกัปกับปัจจุบันเรียกว่าภัทรกัปนะครับ ตั้งแต่อารัมมกรกัปเนี่ยมีพระพุทธเจ้าอะไรบ้างพระพุทธเจ้าวิปัสสีพระพุทธเจ้าสิขีพระพุทธเจ้าเวสภูพระและสำหรับในภัทรกัปนี้ ก็มีอีกพระพุทธเจ้ากกุสันทะพระพุทธเจ้า โกนาคมพระพุทธเจ้ากัสสปะและพระพุทธเจ้าสักยมุนี ในภัทรกัปมีสี่องค์อารามกรกัปมีสามองค์รวมแล้วคือเจ็ดพุทธาแต่ว่าหลังจากพระสักยมุนีมาแล้ว ก็สืบทอดมาเป็นสายแบบนี้ องค์ที่หนึ่งคือพระมหากัสสปะ องค์ที่สองคือพระอานนท์องค์ที่สามคือสานกวาสะองค์ที่สี่คือพระอุปคุปตะ องค์ที่ห้าคือท่านลุตตกะองค์ที่หกคือมิชกะองค์ที่เจ็ดคือวสุมิตรองค์ที่แปดคือพุทธนันทิ องค์ที่เก้าคือพุทธมิตร องค์ที่สิบคือปาลสวิกะ องค์ที่สิบเอ็ดคือปุญญายสะ องค์ที่สิบสองคืออัศวโคตองค์ที่สามคือกปิมะละ องค์ที่สิบสี่คือนาคารชุนองค์ที่สิบห้าคือการเทพองค์ที่สิบหกคือพระลาหุนตา องค์ที่สิบเจ็ดคือสังฆนันทิองค์ที่สิบแปดคือขยาสตะองค์ที่สิบเก้าคือกุมารตะองค์ที่ยี่สิบคือชยตะองค์ที่ยี่สิบเอ็ดคือวสุพันธุ องค์ที่ยี่สิบสองคือมโนลหิตะองค์ที่ยี่สิบสามคือหกะเลนะ องค์ที่ยี่สิบสี่คือสิงหะองค์ที่ยี่สิบห้าคือวสิอสิตะองค์ที่ยี่สิบหกคือปุญญมิตรองค์ที่ยี่สิบเจ็ดคือปัจฉยาตาละองค์ที่ยี่สิบแปดคือพระโพธิธรรมก็คือตักมอ แล้วก็ถัดจากตักมอมาก็คือ นะครับแล้วก็องค์ที่ องค์ถัดมาคือเซิงชั่นแล้วก็ถัดมาคือเต้าสิ้นแล้วก็หงเหยินแล้วก็องค์สุดท้ายคือฮุ่ยเหนิงท่านพูดถึงเพียงแค่ตัวท่านนะครับแล้วจากฮุ่ยเหนิงเมื่อกี้ที่บอกไง มีพระโพธิสัตว์สององค์ องค์หนึ่งก็แซ่มา องค์หนึ่งก็คือแซ่ไปแล้วก็ถ่ายทอดเรื่อยมาทั้งหมดอีก รวมๆแล้วก็คือเป็นทั้งหมด จนถึงยี่สิบแปด เอาจริงๆแล้วมันต้องนับของก่อนด้วยนะครับ เอ่อยี่สิบแปดบวกสิบแปดก็คือเป็นเท่าไหร่ฮะ สี่สิบหกใช่ไหมอืมนั่นแหละ ท่าน ทั้งหมดต่างได้สืบสานมาอย่างดี และพวกเจ้าทั้งหลายในภายภาคหน้าก็จงร่วมกันอนุรักษ์สืบทอดอย่าให้บกพร่องเป็นอันขาด ดังนั้นทุกท่านครับ สิ่งที่เราได้สืบทอดมาก็สืบทอดมาอย่างนี้ สืบทอดมาทางสายนี้เราเรียกว่าบูรพาจารย์ หรือเราเรียกว่าพระบรรพจารย์บรรพะก็คือ แต่โบราณอย่างเช่นบรรพบุรุษใช่ไหมครับ ก็คือเป็นอาจารย์แต่โบราณกาลมาที่สืบทอดมาเป็นรุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่น เมื่อสืบทอดมาแล้วมาถึงเรา สืบแล้วเราต้องสานต่อหรือไม่ เราก็ต้องสานต่อไปดังนั้นเราต้อง ยึดมั่นสิ่งที่พระบูรพาจารย์ทั้งหลายถ่ายทอดหัวใจนั้นมาอย่างไรเราก็ต้องสานต่อไป อย่างนั้น ให้มันยังไงครับ ตราบชั่วกาลปาวสานเพื่อให้เวไนยสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ต่างก็ได้รับอานิสงส์แห่งธรรมขึ้นสู่ในเรือแห่งสัจธรรมนี้แล้วก็ได้หลุดพ้นเวียนว่ายตายเกิดอย่างแท้จริงดีไหมครับ เอาละเหลือส่วนที่เหลือเราก็มาร่วมศึกษากันในคราวหน้าสำหรับวันนี้เองก็ขอร่วมศึกษาแต่เพียงเท่านี้